สวัสดีครับ เออวันนี้เราจะมา คุยใน อืม สักอย่างนะครับ ส่วน Link Story ก็ ขอลากันไปก่อนนะครับ อืมนานจังวะ เธอมองความรักฉันมีค่าบ้างไหม เอ แต่เธอมองความรักฉันมีค่าบ้างไหม นะครับ อย่างแรกเธอต้องมานะครับ เพื่อนผมบอกว่าไก่มีอะไรที่พิเศษเอาเฮ้ย อืมกับคนอย่างเธอ อืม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  แต่ฉัน แป๊บนะครับ หารั้วมาครับ อืม กับ ความ อืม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  อืมนะครับทำรั้วอย่างนี้ไปนะครับ อืม นะครับ แล้วเราก็เข้าเซไก่ไก่ไก่ นะครับ ไก่นะครับเสกไว้เยอะๆครับ นะครับ ไก่มันสามารถพูดได้นะครับ อีสวัสดีเลย เฮ้ยนั่นไก่มาโคนี่หวะ ไอ้ใครเดินใครเดินตามกูมาวะเนี่ย ไก่มาโคเฮ้ยเสียงใครวะ ไก่ เฮ้ยนายนายคือใครเนี่ย อืมแถวนี้มีไส้เดือนให้กินไหมเนี่ยอืม อืม อืมไม่เห็นมีไส้เดือนสักตัวเลย อี ตัวอะไรเนี่ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยนั่นใครเนี่ย โอ้ยใครอยากอุ้ยใครตบใครตบกูใครตบ อืมตอนนี้มีไส้เดือนได้กินอีกไหมเนี่ย เอ๊ะมีไส้เดือนไหนกินอ่ะ ถามเพื่อใคร ปิ๊งแกะอะเด้อ้าว ไม่เคยบอกไก่ ไก่อะไร ไก่ อ่ะ ได้เนื้อ นี่นั่นแกะสีเทานี่หว่า อืมสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปปัญญาอ่อนนะครับไม่รู้ทำอะไร นะครับงั้นก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับบ๊ายบาย